สวัสดีชาว BumpUpit ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือครับวันนี้เนี่ยผมพักรีวิวหรือว่าพักทำคลิปไปประมาณสักสองอาทิตย์เต็มๆนะครับเนื่องด้วยผมเนี่ยต้องมีการกักตัว สิบสี่ วันนะครับตอนนี้พ้นการกักตัวเรียบร้อยก็กลับมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยมือถือที่ผมจะเอามาพรีวิววันนี้เราจะพรีวิวกันก่อนนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ทราบราคาหรือว่ากำหนดการวางจำหน่ายเลยนะครับตัวนี้ก็คือ Infinix นั่นเองครับวันนี้เนี่ยเขาส่งเป็น box set มาให้ผมเลยนะโอ้โหตอนแรกตกใจมากดูดิ box set เขาโอ้โหดูใหญ่อลังการมากๆนะครับนี่เป็น box set ของตัวซีรีส์ที่เป็น Note สิบ ซีรีส์นั่นเองครับซึ่งเขาเน้นในเรื่องของการเล่นเกมจอใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมถามไปว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าขายจริงเนี่ยมี box set แบบนี้ขายเปล่าเขาบอกว่าเออ box set เนี่ยเตรียมไว้เฉพาะบล็อกเกอร์เท่านั้นนะครับซึ่งภายในของ box set นั้นนะครับก็จะมีตัวหูฟังของ Infinix มาให้นะครับแล้วก็จะมีเสื้อที่ผมใส่อยู่ตัวนี้นะครับเป็นเสื้อที่เขาไป co กับ อาร์ โอ วี นะครับสำหรับซีรีส์ที่เป็น Note สิบ นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนี่ฮะโทรศัพท์มือถือที่ผมจะเอามาพรีวิววันนี้นะครับนี่คือ Infinix Note สิบ Pro นั่นเองฮะ Infinix Note สิบ Pro เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูในอินเทอร์เน็ตตอนนี้เนี่ยนะครับจะมีคนที่รีวิวปล่อยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นฝั่งทางอินเดียนะครับฝั่งทางแขกๆนิดนึงเขาจะเริ่มวางจำหน่ายแล้วสำหรับเมืองไทยเนี่ยน่าจะวางจำหน่ายประมาณปลายปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับซึ่งผมยังไม่รู้ราคาอย่างที่ผมบอกไป Infinix เนี่ยหลายเครื่องละที่ผมเอามารีวิวนะครับทำให้ผมมีคำถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วต้นกำเนิดของ Infinix เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ของสัญชาติอะไรกันแน่นะครับก็ไปทำการหาใน Google มาเรียบร้อยนะครับก็พบว่า Infinix เนี่ยเป็นการรวมตัวกันนะครับของแบรนด์สองบริษัทนะครับซึ่งหนึ่งในบริษัทนั้นนะครับผมทราบดีและผมก็ชื่นชอบโทรศัพท์มือถือของเขามากนั่นก็คือ Sagem นั่นเองครับเอ่อบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ว่าบางคนที่คุ้นๆหูว่า Sagem มันคือมือถืออะไรในช่วงของโทรศัพท์มือถือที่จะเปลี่ยนจากขาวดำมาเป็นโทรศัพท์เป็นสีนะครับจะมีโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งนะครับของ Sagem ที่เป็นแบบสีสันสวยมากๆเลยเป็นแบรนด์ที่ผลิตโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเออก็เลยทำให้ผมจำได้ว่าเออผมอยากได้โทรศัพท์มือถือ Sagem มากเลยตอนนั้นแบบเพิ่งเรียนจบอะไรประมาณนี้ซึ่งย้อนไปประมาณสักปีสองปีนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะนานกว่านั้นนะสิบกว่าปีนะครับซึ่งก็เขารวมตัวกันเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะแล้วก็ ร่วมกันสร้างนะครับ Infinix ขึ้นมาในปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะครับแล้วก็ headquarter หรือว่าบริษัทแม่ของเขาเนี่ยอยู่ที่ฮ่องกงนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ยบางด้านผมคิดว่าน่าจะสร้างหรือว่าผลิตที่อินเดียหรือว่าบริษัทแม่เป็นของอินเดียเจ้าของหรือเปล่าจริงๆแล้วเป็นของฮ่องกงนะครับแต่ว่ามีโรงงานผลิตในอินเดียนั่นเองนะครับแล้วก็มีการทำตลาดส่วนใหญ่ในหลายๆที่ในแถบอินเดียและก็ยุโรปด้วยโดยเฉพาะที่ฝรั่งเศสนะครับเอ่อที่อินเดียเนี่ยเขาจะมีสปอนเซอร์ที่เป็น Infinix เนี่ยสปอนเซอร์ให้กับเอ่ออินเดียเนชั่นลีกหรือว่าไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกประมาณฟุตบอลของอินเดียอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่ชาวอินเดียน่าจะรู้จักกันดีแล้วก็มาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับโดยที่เน้นในเรื่องของคุณภาพนะครับเอ่อเขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆนะครับดีนะครับราคาถือว่าดีมากนะครับแล้วก็บริการหลังการขายสามอย่างตรงนี้นะครับทำให้ Infinix เนี่ยไปได้ดีเลยนะครับในเมืองไทยตอนนี้ครับวันนี้ส่งตัว Infinix Note สิบ Pro มาให้ผมนะครับเรียกว่าจัด สุดๆ จริงๆครับคุณผู้ชมครับ เราจะพูดอันดับแรกก็คือเรื่องของจอกันก่อน ผมจะแกะไปด้วยคุยไปด้วยนะ จอของ Infinix เนี่ยปกติเนี่ยนะครับจะเป็นเน้นจอใหญ่นะครับให้เราเล่นโซเชียลพวก Facebook TikTok อ่า Instagram อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำให้เราแบบว่าเพลิดเพลินนะครับอยู่ได้ยาวๆ แล้วก็เน้นแบตเตอรี่ที่จะเป็นแบบ หกพัน มิลลิแอมหรือ ห้าพัน มิลลิแอมก็แล้วแต่นะครับ นี่คือ สอง อันที่เขาเน้นมากๆนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายราคาดีนะครับ Note สิบ Pro ตัวนี้นะครับเรียกว่าไม่ธรรมดามากๆ เพราะว่ามาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดอยู่ที่ หกจุดเก้าห้า เกือบ เจ็ดนะคุณผู้ชมครับ หกจุดเก้าห้า ถือว่าใจใหญ่มากๆ คุณผู้ชมครับ และได้หน้าจอที่เป็นแบบ เก้าสิบ Hz ด้วยนะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู ของเขาก็คือตัว Helio จี เก้าสิบ ที นะครับ และจุดเด่นเขาอีกอันนึงก็คือเรื่องของกล้องหลังที่ให้กล้องหลังตัวหลักมา หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ มี Ultra Wide มาให้ด้วยนะครับ มี Depth Sensor ให้ มี Monochrome มาให้นะครับ และกล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล และ Fast Charge ที่เขาให้มาตัวนี้อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ เขาจะใช้ชื่อคำว่า X Charge และครับเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ คือผมลองชาร์จดูแล้วนะครับ ตั้งแต่ศูนย์จนถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ในกล่องของเขาเนี่ยมีอะไรมาให้เราบ้างนะฮะเราจะมาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หลักๆเลยนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับเขาก็จะมีตัวเคสมาให้นะครับ นี่เคสมาให้นะครับ มีเงินแถมมาให้ด้วย <laughs> มีเงินแถมมาให้นะครับ เป็น one X Go นะครับ Welcome to Join X Club X Club ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นกลุ่มของอ่า Infinix นะครับ คือตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นเหมือนกับ เอ็กซ์ โอ เอส อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟิล์มนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นฟิล์มกระจกมาให้นะครับ ก็คือทุกอย่างมีมาให้เรียบร้อย เข็มจิ้มซิมมีมาให้ ประมาณนี้อุปกรณ์ในกล่องของเขานะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเขาก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จให้ตัวนี้เป็น X Charge นะครับ สามสิบสาม วัตต์นี่คุณผู้ชมครับ สีขาวนะครับ แล้วก็มีตัวสายชาร์จที่เป็น Type C มาให้เรียบร้อย ถ้าเราไปส่องไปดูข้างในเนี่ย จะเห็นว่าเป็นสีส้มๆนะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ที่เขาออกมาให้เรานะครับอ่ะมาดูตัวเครื่องกันบ้างครับ นี่คือตัวเครื่องที่ผมบอกให้เลยว่า ว้าวมากๆครับ จอใหญ่มากครับ ดูดิใหญ่กว่าหน้าผม <laughs> แหมหน้าผมมันเล็กขนาดนั้นเลย <laughs> โอเคฟึบนี่นะฮะนี่ฮะผมจะบอกเลยว่านี่จอใหญ่จริงๆครับคุณผู้ชมครับ และสีนะครับมีอยู่ สาม สีนะ สีก็คือจะมีสีม่วงสีน้ำเงินแล้วก็มีสีเทาถ้าผิดขออภัยนะเขายังไม่ประกาศเปิดตัวนะครับ แต่ว่าตัวที่ส่งมาให้ผมเนี่ยเป็นสีเทาผมขออนุญาตแกะออกมาเลยนะครับ ด้านหลัง ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนี่คุณผู้ชมดู ว้าว สวยป่ะนี่ฮะกล้องหลังที่เรียงกันมาคุณผู้ชมครับ ดูครับกล้องหลังครับคุณผู้ชมนี่กล้องหลังครับเนี่ยครับกล้องหลังเรียงกันมาแบบนี้นะครับ โดยกล้องหลังตัวหลักเนี่ยหกสิบสี่ล้านนะครับ แล้วก็มีตัว Ultra Wide แปด ล้านให้นะครับ อีก สอง ตัวนะครับเป็น monochrome หนึ่งตัว แล้วก็ Depth Sensor หรือว่าหน้าชัดหลังเบลออีก หนึ่ง ตัวครับ หน้าจอใหญ่จริงคุณผู้ชมครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องกันบ้างครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้หน้าจอ หกจุด จุดเก้าห้า นะครับ ซึ่งถือว่าใหญ่มากๆนะครับ รองรับการสแกนใบหน้านะครับ แล้วก็สแกนลายนิ้วมือที่ผมแตะเมื่อกี้นะครับที่ด้านข้าง ซึ่งทำได้เร็วมากๆทั้งใบหน้า แล้วก็สแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าเขาจะเจาะรูอยู่ด้านบนตรงนี้เล็กๆนะครับ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับและด้วยความที่หน้าจอใหญ่แบบนี้นะ ผมดูแล้วรู้เลยว่ามันเหมาะกับการเอาไปเล่นโซเชียลมากๆนะครับ รองรับ Wi-Fi ทั้ง สอง ย่านนะครับ สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจุดศูนย์ นะครับ นี่ผมยังไม่ได้ใส่ซิมไป ตัวนี้เนี่ยถ้าเราดูดีไซน์นะครับผมจะบอกว่าจอของเขาเนี่ยเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ซึ่งหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็น refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ คือใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ สามารถที่จะตั้งค่าหน้าจอได้นะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยตั้งค่าได้เลยว่าจะเอาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หรือว่าปกติจะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมตั้งไว้ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เลยเพื่อการตอบสนองการสัมผัสที่ลื่นไหลในการเล่นทั้ง Facebook ทั้ง Instagram แล้วกันนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ที่ด้านหลังตัวนี้สีเทามาสวยมากนะครับ เป็นสีเทา Nordic Secret นะครับ สีสวยมากจริงๆนะครับ แล้วก็กล้องของเขาเนี่ยเรียงกันมาทั้งหมด สี่ ตัว แล้วก็มีแฟลชมาให้ด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะมีเขียนว่าเป็นตัว เอ ไอ Quad นะครับ เอ ไอ Quad หกสิบสี่ ล้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความละเอียดของกล้อง หกสิบสี่ ล้านของเขา แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า Infinix นะครับ ซึ่งถ้า texture ด้านหลังเราดูแบบนี้เราจะเห็นว่า texture ของเขาเนี่ยจะมีออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นแบบลายๆขีดทาง กับแบบที่เป็นแบบเนียนๆเรียบๆแบบนี้นะครับ เป็นสไตล์ของเขานะครับสำหรับการออกแบบของตัว Note สิบ Pro ตรงนี้ครับ ด้านข้างด้านขวามือนะครับก็จะมีปุ่มสำหรับปรับระดับเสียงครับ ปุ่มสำหรับสแกนลายนิ้วมือนะครับ ที่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะมี Type C สำหรับเสียบชาร์จนะครับ ไมโครโฟน หนึ่ง ตัว ช่องสำหรับเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลนะครับ ซึ่งจำเป็นมากๆนะครับสำหรับสายเกมนะ แล้วก็สายฟังเพลงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในกล่องเขาไม่แถมหูฟังมาให้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขามีโปรโมชั่นแถมอะไรเงี้ย หรือว่ายังไม่แถมก็อาจจะขอเขาก็ได้นะครับ ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงสตูดิโอคู่นะครับ ทั้งด้านขวา ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนนะครับ ส่วนด้านซ้ายตัวนี้นะครับ ก็จะมีช่องสำหรับเสียบซิมนะครับ ตัวนี้รองรับ สอง นาโนซิมครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดออกมาให้ดูนะครับ โอเค นี่นะครับ ฟึบ นี่นะฮะ เป็น สอง นาโนซิมแบบนี้นะครับ แยกอิสระต่อกันเลยนะครับ แล้วก็สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ ตัวเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้ Ram แปด นะครับ และก็ ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของ เอ็กซ์ โอ เอส นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยครอบบน Android เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด เรียบร้อยนะครับ ถ้าเข้าไปดูเนี่ย Android ตัวนี้จะเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด แล้ว Infinix นะครับ Note สิบ Pro นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เอ็กซ์ โอ เอส based on Android นะครับ นี่ฮะ ก็มีรายละเอียดของตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ้าเราดู ซี พี ยู หลักๆของเขานะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ถือเป็น ซี พี ยู ที่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Helio จี เก้าสิบ ที นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับทำงานทั้งหมด แปด หัวนะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น Mali จี เจ็ดสิบหก เอ็ม ซี สี่ นั่นเองนะครับ ในส่วนของหน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับ Ram แปด นะครับ ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี่ผมลงเกมไป อาร์ วี พับจี นะครับ แล้วก็โปรแกรมทั่วไปนะครับ ยังเหลือพื้นที่ให้ผมใช้อีกประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้า กิกนะครับ ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ให้ตัว fast charge หรือว่า X Charge เนี่ยนะครับ มาอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ ก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ศูนย์จนถึง ร้อย นั่นเองครับ โอเคครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ย หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นก็คือในเรื่องของการทดสอบคุณภาพของภาพและเสียงนะครับ ผมขอเข้าไปที่ YouTube เอช ดี อาร์ แล้วกันนะครับ แล้วไปดูไฟล์ที่ผมชอบใช้บ่อยๆนะครับ นี่นะฮะ โอเค ปรับเป็นที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ตัวนี้ Full เอช ดี Plus นะครับผม อ่า มาฟังเสียงกันว่าเครื่องหึมขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ผมปิดขวา ซ้ายนะครับ จอสวยมากครับ โอเคนะครับ นั่นคือในเรื่องของภาพและเสียงนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ เสียงสเตอริโอเนี่ย ถือว่า surround และกระหึ่มมากๆเลยทีเดียวครับ เราลองมาถ่ายในส่วนของ Facebook กันบ้างนะครับ นี่ครับ Facebook ของ BumpUpTV เอฟ ซี นะครับ นี่คือความลื่นไหลบนจอที่เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ครับ แล้วก็ผมจะรู้สึกได้ว่าผมจะชอบกระจกของหน้าจอนะครับ จริงๆมีไม่กี่รุ่นนะ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นกระจกที่ผมรู้สึกว่าผมชอบ เป็นกระจกที่มันไถแล้วมันลื่นเป็นพิเศษ มันให้ความรู้สึกของผิวที่ลื่นและ smooth มากๆ ผมไม่รู้ว่าชนิดของกระจกเป็นอะไรนะครับ อ่า นะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ลื่นมากๆเลยคุณผู้ชมครับ ลองดูนี่ฮะ นี่นะฮะ ฟึบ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 นี่นะฮะ จอใหญ่นะฮะ เต็มตานี่ครับ เหมาะกับมือใหญ่ของผมมากๆเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ภาพเอาบาดตาบาดใจเหลือเกินนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ ในส่วน Instagram นะครับ ก็จะลื่นขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะฮะ ไหลลื่นไหลลื่นนะครับ Wi-Fi ที่บ้านผมนะครับ นี่นะฮะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในเครื่องเนี่ยจะไม่มี Netflix มาให้ แต่ว่าเราสามารถที่จะลง Netflix ได้นะครับ ลง Disney Plus ได้ คือด้วยความที่จอใหญ่แบบนี้มันนอกจากเน้นเกมอ่ะ มันก็เน้นในเรื่องของพวกโซเชียลต่างๆ ได้ดีด้วยนะครับ คุณเนี่ยเอาไปดูได้เลยนะครับ ทั้ง Netflix ทั้ง Disney Plus หรือว่าจะไปดู YouTube ก็ได้ แล้วแต่คุณชอบเลย ผมบอกเลยว่าตัวนี้มันแบบโหคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะทุกอย่างก็ยังให้มาครบสำหรับครอบครัว เอ็กซ์ โอ เอส นะครับ ไม่ว่าจะเป็น X Theme ที่ผมบอกเลยว่ามีธีมให้เราเลือกเยอะมากคุณผู้ชมครับ เอ่อ ตอนนี้น่าจะมาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ธีมและอัปเดตมาล่าสุดวันที่ เก้า เดือน เจ็ด คืออัพกันแบบมาเรื่อยๆ แล้วโหลดแบบไม่ต้องเสียตังค์คุณผู้ชมครับ เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเออผมรู้แล้วว่าไอ้ดีไซน์ที่มันแบบเป็น international design ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสหรือว่ามาจากดีไซน์ในส่วนไหนก็ตามเนี่ยเขาคิดในเรื่องของการดีไซน์ความเท่ความสวยงามของโทรศัพท์ มากๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมลองดูดิดีไซน์มันตัวนี้คือแบบดีมากคุณผู้ชมครับแล้วก็รอลุ้นราคาอย่างเดียวว่าจะเปิดมาเท่าไหร่อาจจะแบบปัก แปดพัน เท่าอินเดียหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าก็รอลุ้นแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะเอาลองไปใช้ดูเต็มๆว่าในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันมันมีอะไรที่เป็นข้อดีข้อเสียบ้างเดี๋ยวจะบอกกันตรงๆนะครับแล้วก็เรารอลุ้นราคากันไปสักประมาณปลายเดือนนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวออกมาให้เต็มๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองในส่วนของ พับ จี ให้ดูก่อนละกันนะใส่เสื้อ อาร์ โอ วี แต่ว่าเล่น พับ จี ซะงั้น <laughs> โอเคครับ เอ็กซ์ โอ เอส นะครับมี game mode มาให้เราด้วยผมขออนุญาตซูมเข้าไปนะฮะนี่นะฮะ ในส่วนของ พับ จี ตัวนี้นี่นะครับก็สำหรับตัว Helio จี เก้าสิบ ที นะครับตัวนี้เนี่ยพื้นฐานของตัวชิปตัวนี้เนี่ยเล่นเกมได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วมาอยู่บนหน้าจอที่ใหญ่ขนาด หกจุดเก้าห้า โอ้โหมันใหญ่มากแล้วเสียงที่เป็นสตูดิโอด้วยนะครับมันถึงเป็นอะไรที่แบบว่ากระหึ่มแล้วก็แบตเตอรี่ก็ถือว่าเยอะนะ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าบอกเขาเรียกว่าจัดการแบบให้เน้นในเรื่องของโซเชียลในเรื่องของเกมมากๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาดูการตั้งค่าสักนิดหนึ่งนะครับจริงๆผมลองไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่า perfect เลยนะครับในเรื่องของกราฟิกเนี่ยเป็นระดับ เอช ดี นะครับแล้วก็ frame rate ระดับสูงนะโอเคเดี๋ยวผมจะไปลุยเดี่ยวๆให้ดูแล้วกันนะครับอ่าโอเค ไปลุยกันนะครับ สำหรับ Infinix เนี่ยนะครับเอ่อผมเองก็จริงๆรีวิวมาหลายรุ่นนะครับก็ประทับใจหลายๆรุ่นที่ราคาก็ดีด้วยแล้วก็เน้นการใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยเอ่อผมบอกให้เลยว่า <laughs> สายเกมห้ามพลาดนะครับแล้วก็คนที่จะเอาไปเล่นโซเชียลดีเลยนะครับเล่นไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า แบตหมดก็คือสามารถที่จะชาร์จได้เร็วด้วยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะกลับมาเข้าสู่เกมได้แล้วหรือว่าจะเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยก็ได้นะครับผมโอเคมาลองเกมกันครับ วันนี้ก็อัดกันแบบสดๆแบบนี้เลยนะครับแหมเพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมาผมก็ขอกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ผมด้วยแล้วกันนะครับนี่นะครับดูเสียงนี่ครับผู้ชมครับดูเสียงนี่ครับ ดูเสียงนี่ครับนี่ฮะผู้ชมดูจอหน้าจอนี่นะฮะ จอใหญ่เลยนะครับที่ผมเปิดแสงประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับบนชนิดของหน้าจอนี่ผมไม่รู้จริงนะใครรู้มาบอกผมด้วยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยกระจกของหน้าจอมันเป็นอะไรนะมันมันให้ความสัมผัสที่แบบดีมากคุณผู้ชมดูดิดูดิดูดิโอ้โหดูดิฮะมาคนเดียวมาคนเดียว มาพร้อมกับ Infinix จอใหญ่เต็มตานะครับ เออนี่เล่าให้ฟังเมื่อเช้านี้ผมเอา Infinix ตัวนี้ไปลองใช้ใช่ป่ะแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อจองวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับจากจุฬาภรณ์นะครับก็โหใช้คอมพิวเตอร์ใช้โทรศัพท์มือถือใช้ทุกอย่างเลยนะสุดท้ายผมยอมรับเลยว่าไอ้ตัว Infinix ตัวนี้มันช่วยให้ผมแบบจองได้เร็วขึ้นมากทำไมอ่ะ <laughs> ไม่ได้อวยนะแต่จริงๆคือจอใหญ่นะครับแล้วก็เวลาเรากดหรืออะไรเงี้ยเออมันตอบสนองได้เร็วแล้วก็ผมก็ได้ จองซิโนฟาร์มไปเรียบร้อยเมื่อเช้านะครับใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงเต็มๆนะครับ ช่วงนี้ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับเป็นช่วงที่ยากลำบากจริงนะครับ สำหรับอาชีพที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าอาชีพอิสระทั่วไปค้าขายเงี้ย ผมบอกเลยว่าตอนนี้คืออยู่ในช่วงลำบากนะครับผมเองก็ มีอะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยนะครับออกไปข้างนอกไปซื้อของช่วยกันนะฮะ มีใครจะอยากให้ผมมาอุดหนุนอะไรก็บอกได้นะครับยินดีนะครับผม นี่นะครับนี่คือความไหลลื่นของเกมนะครับ นี่ครับถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่คุ้มค่าเลยฮะตัวนี้นะครับรอลุ้นแค่ราคาอย่างเดียวว่าจะเปิดมาเท่าไหร่นะฮะ ขอให้เปิดมาไม่ถึง แปดพัน แล้วกัน <laughs> แบบฝันๆนะแต่ว่าเอออยากให้เป็นแบบนั้นนะเพราะว่า จะทำให้คนที่ ตอนนี้เขาแบบอยู่บ้านหรือว่าแบบ ต้องการโทรศัพท์ไปใช้งานอะไรเงี้ยนะครับเขาจะได้แบบมี โอกาสเอาโทรศัพท์ไปใช้แล้วราคาไม่แพงมากนะครับผม โอเคนี่นะครับดูเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะนี่คือ feeling การเล่นแบบสดๆเลยนะครับเนี่ยครับ โอ้โหดูคุณผู้ชมครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะฮะ นี่ฮะแต่ผมยังไม่ค่อยคุ้นกับปุ่มนี้เท่าไหร่ปุ่มนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าผมเองจะมีเล่นกับเพื่อนๆอีกเครื่องหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้ถือว่าลื่นจริงแล้วก็จอดีเลยนะครับ โอเคนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปของการพรีวิวนะครับ Infinix Note สิบ Pro นะครับเดี๋ยวรีวิวเต็มๆเนี่ยผมจัดให้ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงเอาตัวนี้เนี่ยไปถ่ายรูปในที่ต่างๆด้วยเอาเท่าที่ผมไปได้แล้วกันนะฮะในสภาวะที่พวกเราต้องกักตัวแบบนี้นะครับก็พบกันใหม่นะครับตอนหน้ากับ Bump Up ไอ ที นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยแล้วกันครับเป็นกำลังใจให้เรานะครับปีนี้เข้าสู่ปีที่เจ็ดปีที่เจ็ดละผมว่าปีที่เจ็ดนะครับที่เราทำ YouTube แล้วก็ทำ Bump Up ไอ ที ด้วยกันมานะครับคิดถึงทุกคนนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย